สวัสดีค่ะที่รักค่ะสวัสดีครับิีคือนอมักละมุดเดจ้าพี่น้องค่ะละมุดมุดเลิโทลูหรือปันเนี่ยล่าหรือกัดล,ะล่ะเฮลีเลปังเช่เเม็ดต็มเบกต็มเบ,เบกกันซะ ปัดผมเล่มอ oui. ุ้ยอีปีนอีปีกัดล่ะอําวาล่ะจูพังจุพังตู้เด็กตัวเหรอเฮ้ยโอ้ยังมีอีกสองที่ยงไม่สุกฮะใช่ป่จูปบตู้พังใช่ชัวร์คิดายังไม่สุกอีกมั้ยแล้วยังมีอีกสองที่นั่นวิเบี้ยงีังอะ อุ้ยได้เยอะแยะเลยเวลาจุปิดพังล่ะหรืออากเตลมาตัวชัวเนาะโลดล่ะเตอตะพลกทัวกัดเตชะ On laisser grandir un peu Oh non, il ne pas. Il, il ne craint pas. pas, chouchou. Ah C'est fini. Ah, ok. Bon, les petits là, quand même, ils vont grandir. Hein. Là à côté, le, le coude à toi. Oui. C'est sûr qu'ils ne vont pas grandir encore un peu. <laughs> je ne crois, je crois pas. เดี๋ยวมันกระจิรลนเดี๋ยวมันจิลนพี่น้องค่ะบุย้ยจินว่าเอ็นจินว่าหักได้จ้ะพี่น้องมีต้นเดียวนี่ละ่ะกินบานนี่กินกินพี่นี่มักง่ายหลาย,ลายพี่นี่มักแห้งละมุดก็เลยปลูกไปเถอะกินกันเลยได้กินอีหลีจุมเม็ดปัสสาซีเมนซีเมนนั่นหรอชูชูจุเลสปัสตอมเบซูลซีมัน Fais attention, je suis pas à côté de toi, mon cœur. Oui, pas trop chaudé, tu laissais tomber comme ça, pas chaudé. ว่าล voilà. ่ะหยางก่อเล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 โคล่ะ e ู้ยมีแต่หน่วยบักใหญ่เอาปอยมันสุกเองค่ะพี่น้องยางก็โดทั่วกิเลอามอสิว่างแม่ตัวจุบปงเอาอปอะกเตละอะกเตลนัว เห็นบอลคาลิ่งฝรั่งเซเลซานกิมองกัมซาลิ่งภาษาฝรั่งเศสว่าซาน์ค่ะพี่น้องค่ะภาษาฝรั่งเศสมันก็เป็นภาษาที่พูดยากนิดหน่อยนะคะพอแล้วล่ะที่รักเอาไวโอลาโพเชนสิบง

หลายอยู่ได้จ้ะพี่น้องคะประมาณจักโลกมเบี่ยงกิโลกัดกิโลจุดเ,เปิ้ลจุดเปินเม็ดดังเลยสร้างกิโลเสือเนาะ ประมาณห้ากิโลน่วยใหญ่เอารุ่นใหญ่ล่งเมื่อนีจ่จะพี่น้องฮะเ,วรเพราะว่าตอนนั้นย่ายสามเืือค่ะพี่น้องบ้านนั่นสิต,ตายเนาะตุนละมุดแต่ว่าบอตายจะพี่น้องค่ะ เป็นบ้าง oh, oh, มองละมุดขาหากิโลเนาะค่ะนอมีตัวหน่วยกใหไงจากพี่นี่เมียฝรัง่งเอ็นเอสพี่ชาแนลก็จะได้จบคลิปไปเพียงแค่นี้ค่ะคลิปอ่าเก็บละมุดค่ะพี่น้องค่ะอ่าเออ ลิงนกขานอภาษาฝรั่งเศสว่าซานส์ซาน์ค่ะสวัสดีค่ะฝากรักฝากความห่วงใยอยุททุกคนนะคะฮักเอซีทุกๆคนคะ่ะฮักเอซเก่าเอซใหม่ที่เข้ามาชมคลิปของพี่นี่นกขนอสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะสวัสดีที่รักหน่อยบ๊ายบายค่ะ